ครูกุ๊กมีปลาส้มปลาตะเพียนไร้ก้างนะคะไซโบ้เลยนะคะตัวใหญ่ตัวนี้อยู่ที่ราคา200 บาทค่ะอยู่ที่กี่ อ๋ออยู่ที่1 กิโลกับอีก2 มิลนะคะตัวละ200 บาทนะคะจัดส่งให้คุณเพื่อนคนสวยนะคะคุณสาคนสวยเลยนะคะนี่ค่ะคุณครูกุ๊กจะแพ็คนะคะ วิธีการแพ็คของครูกุ๊กนะคะจะแพ็คแล้วก็ใส่น้ำด้วยนะคะเพื่อที่จะไปให้ถึงมือลูกค้า ทำนะคะเพิ่งทำเสร็จเลย แพ็คใส่ถุงแบบนี้เลยนะคะ โอ้โหปลาตัวใหญ่เลยนี่ค่ะ นี่ค่ะแล้วก็จะเอาน้ำใส่ในถุงนะคะ นี่ค่ะครูกุ๊กก็จะมีวิธีการแพ็คแบบนี้นะคะแล้วก็ใส่น้ำลอยเข้าไปด้วยนะคะเพื่อไปถึงลูกค้าจะได้ทานได้อร่อยอร่อยนะคะเราไม่ได้เอาน้ำมาชั่งนะคะเอาตัวปลาชั่งไว้นะคะนี่สำหรับของคุณเพื่อนคนสวยนะคะคุณสาจ้า รออีกตัวนึงนะคะแพ็คให้จ้า ดูตัวนี้กี่กิโล ตัวนี้1 กิโลกับอีก2 ขีดนะคะ ตัวนี้1 กิโลกับอีก2 ขีดอยู่ที่ราคา220 บาทนะคะตัวนี้นะอันนี้ก็สำหรับคุณสาคุณเพื่อนคนสวยนะคะตัวที่2จ้าแพ็คก่อนนะคะ อยากให้ดูตัวปลาค่ะดูค่ะดูตัวใหญ่ๆค่ะหอมกลิ่นกระเทียมมากเลยจ้า ตัวนี้ก็แพ็คเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะใหญ่มากเลยจ้า ใหญ่มากเลยนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะเป็นของคุณพี่อีทคนสวยนะคะ ขอบอกว่าปลาสวยปลาสดเลยนะคะจะไปถึงมือคุณลูกค้าจะได้อร่อยอร่อยนะคะคุณกุ๊กจะเอาน้ำแพ็คใส่ลงไปด้วยนะคะค่ะมาเอาน้ำแพ็คใส่ก่อนนะคะอันนี้เป็นของคุณพี่อีทคนสวยค่ะตัวนี้1 กิโลนะคะ แพ็คเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะของคุณพี่อีทคนสวยนะคะปลาตะเพียนไร้ก้างนะคะขอบอกว่า อร่อยมากเลยค่ะ สั่งได้นะคะครูกุ๊กไม่ได้แพ็ครวมไปกับน้ำนะคะ เนื้อปลาก่อนนะคะแล้วค่อยเอาปลาใส่ทีหลังนะจ๊ะ ค่ะขอแพ็คอีกตัวนึงก่อนนะคะ ค่ะและนี่คือปลาตะเพียนไร้ก้างตัวใหญ่ๆ big size เลยนะคะอยู่ที่ตัวละประมาณ200 บาทนะคะใครสนใจสั่งทักแชทมาได้เลยค่ะครูกุ๊กทำให้แล้วเรียบร้อยนะคะพร้อมทานค่ะส่งถึงหน้าบ้านเลยจ้า ปลาส้มปลาตะเพียนไร้ก้างนะคะพร้อมส่งค่ะตัว big size เลยค่ะปลาตะเพียนโบ้นะคะแซ่บเวอร์เลยค่ะเชิญนะคะมาเลือกซื้อเลือกหาเลยนะคะสั่งทักแชทมาเลยค่ะ ID แล้วก็ Facebook เลยนะคะ